สวัสดีครับ ที เอฟ ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลน้ำไวสุขภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นเช้าอีกวันที่สองนะครับ วันที่สองที่ปล่อยวัวลงมานะครับ ปล่อยแปลง อันนี้นะครับ นี่คือหลังจากที่เขาเฮ็ดให้เฮ็ดนาเรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวเขาออกเรียบร้อยแล้ว เป็นวันที่สองนะครับ ของการปล่อยวันที่สอง นี่คือสระน้ำของเรานะครับสระน้ำที่เราเอาไว้ให้วัวกินนะครับนี่น้ำธรรมชาตินะครับ ฝนน้ำฝนปีนี้ดีแต่ว่าสีน้ำไม่ค่อยเท่าไหร่ สีขุ่นนะครับอ๋อน่าจะได้หลังๆฤดูกาลน่าจะได้ขอความอนุเคราะห์จากสระน้ำทางวัดนะครับ ให้วัวกินนะครับ ก็ติดอยู่กับวัดนะครับ ติดกับวัดเนาะบ้านผมนี่เป็นขี้เอียดนะดินเค็มนะครับ ดินเค็มอยู่นะนี่นี่ติดกับวัดนะครับพูดสัญลักษณ์วัดนะครับ พอสูงๆนะครับหัวติดวัดนะครับแบบปกติวัวมันจะขึ้นคูวัดนะครับขึ้นขอบคูวัดนะครับต้องได้มาเบิ่งมาเฝ้าน้ำนะครับคุณน้องวัวปล่อยลงมาแล้วนะครับนี่วันแรกก็ไม่เดินเท่าไหร่วันที่สองวันที่สามทั้งอาทิตย์นะครับพูดพูดได้เลยนะครับทั้งอาทิตย์เดินทั้งอาทิตย์แน่นอนนะครับเดินทั้งอาทิตย์แน่นอนนั่นนะครับกลัวลงมาพื้นที่ที่เราล้อมล้อห้อมห้อมไว้นะครับล้อมล้อมเป็นพื้นที่ของตัวเองนะครับ ไม่ค่อยมีหญ้านะครับถามว่ามีหญ้าไหมไม่ค่อยมีหญ้านะครับนี่หญ้าแห้งนะครับนี่หญ้าก็แห้งหมดแล้วนะครับ เป็นฤดูกาลนะครับ ช่วงนี้ใครเขาเรียกว่าอะไรนะใครใครอ่ามีพื้นที่ปล่อยนะครับเนี่ยอย่างข้างนอกนี่จะเป็นพื้นที่ปล่อยโล่งกว้างเลยนะครับไม่ไม่มีเจ้าของนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำการล้อมเหมือนอย่างผมก็สองร้อยสามร้อยไร่นะครับปูนขอบคุ้มไปหมดล้อมด้วยอ่าสระล้อมด้วยคลองนะครับแอกนะครับล้อมด้วยแอกนะครับ เป็นอ่าเขตกั้นแดนระหว่างอำเภอพลกับอำเภอหนองสองห้อง แล้วก็ยาวลงไปพูนกั้นกับอำเภอประทายนะครับ กันกันไว้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับของเรา ก็ถ้าเป็นแถวบ้านผมหน้าหน้าแล้งเนี่ยวัวบ้านผมจะอ้วนนะสำหรับคนที่มีวัวเยอะนะครับสำหรับคนที่มีวัวเยอะวัวจะอ้วนตอนหน้าแล้งนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าได้ปล่อยตลอดเนาะเนี่ยแต่ว่าของของเราที่โดยพื้นที่จำกัดเนี่ยปล่อยในพื้นที่ตัวเองหน้าแล้งเนี่ยวัวจะทรงตัวนะครับ ต้องได้หาอาหารเสริมนะครับ ต้องได้เสริมอาหารนะเปลือกมะล้างหมักยีสต์ก็เสริมไปนะครับ จะเสริมหน้าแล้งนี่แหละครับ แต่ว่าปกติอของคอกที่เขาไม่ได้ ไม่ได้เลี้ยงพื้นที่จำกัดของเราคือว่าปล่อยสองร้อยสามร้อยไร่เพิ่นสิอ้วนหนาแรงนะครับ เพิ่นสิอ้วนหนาแรงแต่ว่าเพิ่นสิจ้อยหนาฝนนะครับหน้าฝนจะผอมนะครับก็วัวจะล้มนะครับ ออกมาเมื่อวานนี้ของในบ้านก็มีล้มหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าผอมจากหน้าฝนนะครับทำไมถึงผอมนะครับเพราะว่าหญ้าหน้าทำนานี่ อ่าไม่มีแรงเกี่ยวหญ้านะครับเกี่ยวหญ้าให้วัวกินสามสิบตัวไม่ไหวนะครับ ทำไมถึงไม่ไหวหนึ่งก็เพราะว่าหญ้าไม่มีนะครับเนี่ยหญ้ามาเกี่ยวตามคันนาอย่างเงี้ยมันก็เกี่ยวไม่ค่อยได้นะครับหญ้าเกี่ยวตามคันนา บ่ค่อยมีหญ้ามีหน้าบันไดบ่ค่อยมีหญ้าในหน้าบันไดนะครับมีแต่เขานะครับปีใดฝนดีก็มีแต่เขาอันนี้ฟางคือพี่ชายมาเขี่ยไว้นะครับนี่เขี่ยไว้ เขี่ยไว้แล้วก็เดี๋ยวเอารถมาม้วนเอานะครับเพราะว่าช่วงนี้เกิดปัญหาแท็ก แท็กพังนิดหน่อยนะครับต้องดูก่อนนะครับว่าจะได้อะไรยังไงนะครับเอาไว้พอกินนะครับปีนี้ไม่เอาเยอะ พอกิน ดูก่อนนะครับ ว่าจะได้อ่า ในส่วนของอะไรยังไงนะครับอาจจะ ใส่รถมาหรือยังไง ดูก่อนนะครับ แท็กมีปัญหานะครับเครื่องม้วนฟาง ก็ปล่อยเป็นวันที่สองนะครับนี่วัวก็จะเดินอย่างนี้แหละครับเดิน กำลังจะเข้าฤดูอัดฟางนะครับเก็บเกี่ยวฟางแถวนี้ได้หมดนะครับเนี่ยวันที่สอง ถ้าแท็กดีก็เดินเดินม้วนได้เลยนะครับเดินม้วนตาม ตาม คันนาได้เลยนะถ้าแท็กดีนะครับแท็กดี นะนี่ก็ปล่อยเลยนะครับเดี๋ยววัวก็จะแทะเล็ม ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือสระน้ำ ของเรา เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ออกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ น้ำ ออกไปแล้วรอบหนึ่งดูดออกนะครับดูดใส่ใหม่ ก็ให้มันไม่ขุ่นนะครับนี่นี่คือคันนาที่เราตัดไปปีที่แล้วนะครับ นี่ นี่เราตัดไปปีที่แล้วได้อยู่นะ คันนาตัดหญ้านะครับวัวก็จะได้แทะเล็มอยู่ตรงนี้แหละครับ แตกต่างกับคลิปปีที่แล้วนะครับคลิปปีที่แล้วผมจะเอานี่ครับเปลือกมันล้างมาไว้ตรงนี้นะครับนี่ ปีที่แล้วแล้งนะครับปีที่แล้วแล้งแต่ว่าปีนี้ฝนดีนะฝนดี ฝนดี ถ้ารถม้วนฟางผมไม่เป็นไรนี่เดินม้วนได้นะครับเดินม้วนได้แต่ว่าไม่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 ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยเอ่อ ม้วนได้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูนะครับสภาพพื้นที่เนี่ย รอยรถไถรอยรถเกี่ยวอย่างนี้นะ ลำบากครับลำบาก รอดูก่อนนะครับว่าจะเอา ใส่นามายังไงนะ รถก็น่าจะใส่ท้ายรถกระบะมา แล้วก็วิ่งมาลงไว้นะครับ วิ่งมาลงไว้ เดี๋ยวมาช่วยพี่ชายอัดนะครับ พี่ชายม้วน ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะครับ ซ่อมนี่ก็ซ่อมรถ อ่าแท็กรถสองวันแล้วนะครับ เนี่ยวันอาทิตย์ซ่อมเมื่อวานทั้งวันวันนี้ก็ ซ่อมแล้ว แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ก็ไว้งั้นก่อนนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวลองเอามาอัดหลังบ้านนะครับ เดี๋ยว ผมเดินลงมาให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยววัวมันก็จะมานอนเนี่ย มีอยู่สองโพนนะโพนนี้กับโพน นี่หญ้าก็พอมีอยู่นะครับหญ้าคันนาของเรานะครับ พอได้แทะเล็มนะครับ เนี่ย ก็ประมาณ หนึ่งเดือนได้อยู่นะครับลุยไปเลยหนึ่งเดือน เพราะว่าดินในนาก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะ ก็หนึ่งเดือนได้อยู่ ก็ลุยกันไปนะ วัวก็จะเดินอย่างนี้นะครับ ผมพาลงมาดูนะ เดินลงมาดูเรื่อยๆเนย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  น้ำตรงข้างล่างยังไม่แห้งนะครับ ตรงข้างล่างโน้นยังมีน้ำอยู่นะครับส่วนผมทงทิวไว้นะคือน้ำนะครับ ผมไม่รู้ว่าวัวมันปล่อยมามันวิ่งเลยนะครับ มันดีใจนะครับ มันดีใจ ดีใจที่เนี่ยฟางดีนะครับ แต่ว่าเราจะม้วนได้หมดไหมแค่นั้นแหละ เดี๋ยว ขออนุญาตไปคิดค้นวิธีการเก็บฟางก่อนนะครับเนี่ย คงไม่เอาไว้เยอะครับ เดี๋ยวดูก่อน คือไม่เอาไว้เยอะก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็มีคนมาม้วนนะครับ ขายให้คนที่เขา เขาไม่มีฟางนะครับ เดี๋ยวเครื่องม้วนที่เป็น อ่าก้อนสี่เหลี่ยมก็จะมาลงนะครับ ของเราเอาไว้เฉพาะ เอาไว้พอกินนะครับ ไว้พอกินของเราเองนะครับ ไว้พอกินของเรา ส่วนคนที่เขามีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มีฟางมีอะไรก็ อันนี้ไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ ให้พี่ชายเขี่ยไว้ทั้งอาทิตย์ก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ ช่วยพี่ชายม้วนนะ เดี๋ยวผมจะเอารถม้วนฟางมาไว้ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้างหลัง หลัง หลังแปลงหลังบ้านนะครับ จะม้วนแปลงหลังบ้านโดยการเดินเอานะครับ เดินเดินม้วนเลย พอได้อยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ